มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำมั่นสัญญาสุดซึ้ง แพนเค้กและพี่หมี หลังเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นค่ะ ชื่นมื่นเข้าสู่ชีวิตคู่อย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกร กับพี่หมี พันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ที่เข้าพิธีวิวาห์แล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องแล้วก็แฟนคลับ ร่วมแสดงความยินดีอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มีโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ให้แฟนคลับได้รับชมกันไปแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะทั้งคู่ควงแขนกันเปิดใจหลังเข้าพิธีวิวาห์พร้อมเผยคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้นะคะ โดยทางด้านพี่หมีบอกว่าผมสัญญาไว้ว่า ยังไงเราก็จะดูแลกันให้ดีที่สุด และดูแลกันตลอดไปครับ เหมือนที่ผมพูดบนเวทีว่า ทุกโมเมนต์ทุกนาทีในอดีตที่ผ่านมา รวมไปถึงนาทีนี้ และนาทีต่อไป ทุกนาทีคือมีค่ามากๆ เราก็จะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดครับ ในขณะที่แพนเค้กบอกว่า เราคงใช้ความเข้าใจ หรือการพูดคุยกัน เพื่อให้ทุกอย่างมันดีที่สุด ตราบเท่าที่เราเองยังคงที่จะมีความสุข ที่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ ก็ให้เราประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยกำลังกายกำลังใจที่ดีค่ะ ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีกับคุณแพนเค้กแล้วก็คุณหมีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ